ในโลกใบนี้มีปัญหาอยู่สองประเด็นนะปัญหาเรื่องตัณหากับปัญหาเรื่องทิฏฐิไอ้ตัณหาจริตกับทิฏฐิจริตเนี่ยเป็นมันเป็นมันเป็นปัญหาชีวิตโดยเฉพาะพวกเราทั้งหลายเนี่ยจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่นะมันจะมีไอ้สองตัวนี่แหละมันเด่นๆกันอยู่เนี่ย ตัณหาจริต พวกนี้มีตัณหาเป็นด่านหน้าในการดำเนินชีวิตมีความอยากมีความต้องการ มีความติดใจใฝ่กสันมีความชอบมีความยินดีเพลิดเพลินเนี่ยเป็นตัวนำร่องแต่ทิฏฐิตามหลังในกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งทิฏฐินำหน้า ทิฏฐิในที่เนี้ย บางทีอันต้องแปลความเห็นนะแต่ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิแปลว่าเห็นผิดฉะนั้นไอ้ตัวทิฏฐิจริตกับตัณหาจริตเนี่ย ถ้าทิฏฐิเนี่ยมันจะยึดมั่นในหลักการยึดมั่นในความเชื่อยึดมั่นในความเห็นถ้าในชั้นคำสอนมันก็มีถ้ายึดมั่นในกามใช่ไหม ก็เรียกกามุปาทาน ถ้ายึดมั่นในความเห็นก็เรียกทิฏฐุปาทาน ถ้ายึดมั่นใน ข้อปฏิบัตินะ ข้อปฏิบัติอย่างเหนียวแน่นก็เรียกศีลปตุปาทาน ถ้าไปยึดมั่นในอัตตาตัวตนเขาเรียกว่าอัตตาอัตวาทุปาทานว่าอัตวาทุปาทานทีนี้ <coughs> ในทิฏฐิ เหล่านี้ที่จะพูด ก็คือว่า ถ้าเรื่องตัณหาถ้าคนตัณหาจริตกับทิฏฐิจริตต่างกันตรงไหนถ้าตัณหาจริตเนี่ยมันจะความต้องการความอยากทั้งหลายมันจะเปลี่ยนตัวมันเองตลอดพวกนี้จะโลเลแต่ถ้าพวกทิฏฐิจริตพวกนี้จะไม่โลเล ถ้าจะยึดมั่นความเห็นยึดมั่นความเชื่อยึดมั่นทัศนคติใดๆแล้วก็จะโอ้ไม่ถอนเลยเงี้ยนะฝังรากลึกเลยคำถามก็คือว่ามาถึงณจุดประเด็นต่างๆที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยคิดว่าท่านทั้งหลายเป็นจริตอะไรระหว่างตัณหาจริตกับทิฏฐิจริตนะครับ พอจะอ่านตัวเองออกไหม ว่าตนเองเป็นตัณหาจริตหรือทิฏฐิจริตถ้าตัณหาจริตก็แยกเป็นสองทิฏฐิจริตก็แยกเป็นสอง ตัณหาจริตอย่างหยาบกับตัณหาจริตอย่างละเอียดกับทิฏฐิจริตอย่างหยาบกับอย่างละเอียด ถ้าตัณหาอย่างหยาบคือ ของนั้นจะดีหรือไม่ดี จะสวยหรือไม่สวย จะงามหรือไม่งามจะละเอียดหรือไม่ละเอียด จะประณีตหรือไม่ประณีตไม่สนเนี่ย ได้เป็นเอาได้ทั้งนั้นเคยเห็นคนตัณหาหยาบๆไหมถ้าเป็นรักรักเพศตรงกันข้ามเนี่ยไม่สนเนี่ย แก่ก็ชอบดำก็ชอบอ้วนก็ชอบผอมก็ชอบสูงก็ชอบคือชอบทั้งนั้น ขอให้มาตอบสนองตัณหาได้ทั้งนั้นไม่สน เคยเห็นคนประเภทนี้ไหม ได้ทุกอย่างเป็นหญิงก็ได้เป็นชายก็ได้ แม้เป็นสัตว์เดรัจฉานยังได้เลยขอให้ได้ไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องได้หมดเนี่ยหยาบไหมตัณหาไม่หยาบจัดไหมหยาบจัด คือหยาบแบบประเภทที่ว่า มีมีโยมคนหนึ่งก็บอกว่าเขาเนี่ย เคยหมกมุ่นในกามมาทุกชนิด สิ่งที่จะสามารถหมกมุ่นได้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ทำได้หมดเลยว่างั้นโอ้โหพอมานั่งเล่าให้ฟังพระแตกตื่นผมไม่เอาไม่คุยด้วย พระเดินหนีกันหมดเลยหมู่สัตว์นี่เป็นแบบนี้จริงๆและสิ่งที่เราเห็นคือสิ่งที่เราเคยเป็น และถ้าไม่ระมัดระวังเราก็จะไปเป็นต่อ มันเป็นแบบนี้ นั้นในกรรมกาเมสุมิจฉาจารเนี่ยมันหนักสาหัสกันมัน ทำให้จิตมันวิปริตผิดเพี้ยนกันนะหลายๆคนเขาก็ไม่อยากจะนั่นได้แต่เขาก็อ่อนแอเกินไป ไอ้ตัณหามันทำให้เขาอ่อนแอเขาไม่สามารถที่จะ ต่อสู้ความรู้สึกความอยากของเขาได้ เขาไม่สามารถแล้วเขาไปให้เหตุปัจจัยเรื่อยๆ นะเข้านะเข้าความอยากความต้องการของเขาก็ ก็บิดเพี้ยนไปเรื่อยอย่างนี้เป็นต้นนี่นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ตรงนี้ที่จะพูดให้ฟังก็คืออย่างนี้ พูดเรื่องตัณหาจริตกับทิฏฐิจริตถ้าคนที่มีตัณหาจริตก็ชอบยินดีและเพลิดเพลินถ้าทิฏฐิจริตก็ยึดมั่นในความเห็น